สวัสดีครับ ช่องสวัสดิ์ ไชยลุน นะครับ ในช่วงนี้ หลังเสร็จสิ้นสงกรานต์ ผมก็ ยังไม่ได้ลง หวยฮานอยนับรวมให้ FC ได้ ติดตามกันนะครับ เพราะว่ายังดูกระแสอยู่ กระแสกำลังร้อนๆก็เลยยังไม่กล้าลงนะครับ ดูสถานการณ์ก่อน นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะมา คุยมากมายกับ FC ก็มี เรื่องเกี่ยวกับดวงวันเกิด อะไรมาแนะนำ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่จะ เอาดวง วันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ มา พูดมาคุย หรือมาแนะนำ เพื่อเป็นแนวทางให้รับรู้รับทราบนะครับ ถ้าใครไอ้นั่นเกิดวันอาทิตย์เพื่อจะติดตาม ก็ได้นะครับ สำหรับวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ก็คือ เทพวันอาทิตย์นะครับคือพระอาทิตย์หรือสุริยเทพนะ เป็น เทพผู้ให้แสงสว่าง การกำเนิดสิ่งมีชีวิตและสรรพสัตว์ ในโลกมนุษย์อีกในหนึ่งก็ถือเป็นเทพแห่งอำนาจ ลาภยศ ชื่อเสียงและความสุขนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ทีนี้นะครับเรามาดู ว่า บุคลิกลักษณะของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ลักษณะนิสัยนะครับของคนเกิดวันอาทิตย์ก็คือรูปร่างสมส่วน นะครับ สันทัดผิวเนื้อขาวหรือดำแดง ท่าทางการเดินแคล่วคล่องว่องไว องอาจสง่างามดวงตามี คมดวงตาคมมีประกายสดใสเสียง ทุ้ม นุ่มลึกมีอำนาจพูดจาตรงไปตรงมานะครับ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ พูดจามีหลัก มีการน่าเชื่อถือจิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะครับ ชอบใช้ชีวิตอิสระ นะครับผาดโผนมีความเป็นผู้นำสูง สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ถือตัวรักศักดิ์ศรี นะครับมีทิฐิ เป็นคนที่มีทิฐิ นะครับเจ้ายศเจ้าอย่างมีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างสูงนะครับ จนบางครั้ง คนมองคนวันอาทิตย์ เหมือนคน เป็นคนหยิ่งๆคนทรนง นะครับ โกรธง่ายหายไวนะครับ ขี้หงุดหงิด ชอบ หรูหรา สะดวกสบายและใช้เงินเก่ง นะครับ ใช้เงินเพื่อซื้อความสุข ต่างๆให้กับตัวเอง แต่เป็นคนที่มีสติปัญญารอบรู้เฉลียวฉลาดเท่าทันคน มีความคิด ที่เริ่มสร้างสรรค์ มีความคิดทะเยอทะยาน มีความวิริยะอุตสาหะ ความมุมานะที่จะประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานอย่างที่ตนวางไว้อย่างเคร่งครัด ค่อนข้างมีวินัยเจ้าระเบียบนะครับ ปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ ในชีวิต นะครับ ด้านการงานอาชีพที่ เหมาะสมสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ เนื่องจากเป็นคนที่มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ที่ดี มีความฝันความทะเยอทะยานที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างสูงนะครับ การงานที่เหมาะสมจึงเป็นงานที่ต้องใช้สติปัญญามันสมองนะครับ ความรู้ความสามารถนะครับ เช่นการเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัว บริษัทห้างร้าน งานด้านอสังหาริมทรัพย์ งานทางด้านสิ่งก่อสร้างด้านบริหารจัดการทางด้านเศรษฐศาสตร์การเงินการบัญชี หรืองานเกี่ยวกับ ไฟแนนซ์ต่างๆนะครับ ทีนี้มาดู เกี่ยวกับการเงินมั่ง การเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ การเงินก็มีระบบ การจัดการบริหารการเงินที่ดี รู้จักคุณค่าของเงินนะครับ และใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดในเรื่องการ ทำงานและการลงทุน และยังมีความละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบ สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับ เนื่องจากเป็นคนที่รู้จักวางแผนที่รัดกุมนะครับทำให้ธุรกิจการงานการเงินประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ แต่ก็มีสิ่งที่ควรระวังเหมือนกัน นะครับ สิ่งที่ควรระวังสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในการใช้จ่ายเงินทองก็คือ การใช้จ่ายตามใจตัวเองมากเกินไป หรือใช้เงินตามอารมณ์ เป็นคนใจร้อนใจใหญ่ ใช้เงินมือเติบสุรุ่ยสุร่ายนะครับ ซื้อข้าวของ มีค่าหรูหราราคาแพงจนเกินเหตุ นะครับ อาจจะทำให้เดือดร้อนได้นะครับ ทีนี้มาดูถึงเรื่อง คนรักคู่ครองกันบ้างนะครับ อันนี้เรื่องความรักคู่ครองก็ส่วนมากคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็จะเน้นในเรื่องเหตุผลและความเหมาะสมของคู่ครองเพื่อสร้างอนาคต ที่ดีของครอบครัวนะครับ มากกว่าที่จะมารักแบบเด็กๆหนุ่มๆสาวๆนะครับ รักต้องมีแบบมีแผนนะครับ แต่ นิสัยของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ไม่ชอบแสดงออกทางความรัก ไม่โรแมนติกนะครับคือชอบซื้อข้าวของให้ แสดงออกความรักโดยการให้วัตถุข้าวของมากกว่า ให้ความสะดวกสบายแก่คนที่เรารัก นะครับ มากกว่าให้ความรู้สึกทางจิตใจ นะครับพูดง่ายๆก็คือ มีข้าวของเงินทองมอบให้สำหรับ คนรัก ดีกว่าไม่ใช่ว่าที่จะมารักแบบ โรแมนติก จีจ๋ออีอ๋อกันแบบนั้นไม่มีนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ส่วนมากนะ ส่วนมาก ทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพของคนที่เกิดวันอาทิตย์บ้างนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์การหักโหมงานหนักจนไม่ ดูแลสุขภาพ นะครับ คือไม่เอาใจใส่สุขภาพตัวเองบางทีบางครั้งก็อาจจะ เจ็บป่วยไม่สบายนะครับก็ต้องรู้จัก ดูแลตัวเองมั่งนะครับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่าหักโหมจนเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับ ถ้าล้มป่วยจะมีอาการที่หนัก อาจจะรักษายากนะครับเพราะฉะนั้นต้อง ดูแลสุขภาพ เอาใจใส่บ้างนะครับ ถ้าอายุเยอะ เลยหลักสี่ไปแล้วก็ต้อง ไปหาหมอ ตรวจสุขภาพประจำปีบ้าง นะ จะทำให้ร่างกายเรา อยู่ในสภาวะ ที่ปกติหรือถ้า ความผิดปกติอะไร ทางหมอทางแพทย์เขาก็จะได้ บอกได้เตือนเราทันท่วงทีแก้ไขปัญหาได้ล่วงหน้า ไม่ใช่ว่าไม่ใส่ใจในเรื่องสุขภาพนะครับ เพราะสุขภาพร่างกายของเราที่จะทำมาหากินได้เราก็ต้องอาศัยร่างกายอาศัยมันสมอง ถ้าหากร่างกายมันสมองของเรากระทบกระเทือนเจ็บป่วยไม่สบาย โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนสิ่งต่างๆที่สร้างสมมา มันก็จะมาลายหายสิ้นไป นะครับ สรุปแล้วคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ก็เป็นบุคคลที่ <coughs> ทั้งหน้าที่การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขนะครับในช่วงนี้ปีนี้นะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ถ้าแวะมา เข้ามาได้ดูได้ฟัง อาจจะนำไปเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆเก็บความรู้นะครับ วันนี้ผมช่องเล็กๆ สวัสดิ์ ไชยลุน ก็อำลาท่านเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันพรุ่งนี้ค่อยมาพูดถึงคนที่เกิดวันจันทร์ ให้ติดตามกันต่อไป วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ